เปี๊ยะเยิ้ม by นานามิ
อันนี้เราสั่งมาจาก TikTok นะคะ
เขาบอกว่าก่อนกินให้ตั้งไว้ 3 นาที เราตั้งไว้ 2 ชั่วโมงอะ
อุ้ย
เทียบกับฝ่ามือนะ ดู น่ากินปะล่ะ
อ้อยลืมบอกเราสั่งเป็นไส้นูเทลล่ามานะคะ โอ้อ๋อมันมีกระดาษอีกชั้นหนึ่งด้วย
มีกระดาษ
โอ้ยไส้ไหล
ดูทุกคน ทุกคนดู ดูไส้
ไส้ไหล
ไส้เยิ้มๆ
เอ้ย
เลอะเทอะมากทุกคน เป็นไงรีวิว
แป้งหนึบ ไส้ก็นูเทลล่าหวานๆ แต่สำหรับคนที่ชอบหวานน้อย เขาก็จะกินนิดเดียวพอต่อวัน
ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหวานมากเท่าไหร่ มันก็เลยหวานอยู่ กินวันละ2คำพอไม่งั้นเบาหวานขึ้นแน่นอน
แต่ว่าแป้งอร่อยนะ แป้งอร่อย ชอบแป้ง
ถ้าใครอยากลองสั่งก็ไปสั่งได้ฮะ
ร้านนานามิใน TikTok นะคะ ได้เขียนไปว่าเปียเยิ้มเพราะเราก็เห็นว่าขนมเปี๊ยะมันแบบหลายเจ้า เราไม่รู้ซื้อเจ้าไหนเราก็สุ่มๆซื้อมา